ไม่ใช่
มื้อนี้เขาเป็น damage
ทำไมไม่แก้ให้กู
damage ชุดดำเลย
ไม่แก้ให้กูเลย
โพดมือเดียวก็ได้ใส่เรื่อง
มิวมิวมา
โอ้ยนี่ไปซื้อทั้งมือพุ่น บ้านโพดมือเศร้าก็ได้ใส่
อุ้ยพ่อมันชา
บ้านกรุงเทพ
เลยค่ะ
อะไรคือชาอื่น
ไม่เขาเอามาใส่เวลามางานแบบนี้ไง
เฮ้ยอีชิตันเหรอ
แบบเท่อะ
เออ
มันบ่เหลี่ยมมันบ่เหลี่ยมเอาไปใส่บ่ได้
บ่เหลี่ยมไอ้มันบ่เหลี่ยม
บ่เหลี่ยมเขาเป็นดาราเขาใส่
โอ้ ปะทะเขาสื่อมากโอ้ยสุดว่าบ่เหลี่ยมไปใส่กันเพชรหลายๆมันว่า
เด็กๆ ดาวรุ่ง พุ่งลงเหวเป็นไหน
หนูเพลงสุดท้ายค่ะพ่อแต่หนูพร้อมแล้วค่ะ
อ่านมันคือข้วยเกียบตม
พ่อทรงนี้พี่นิ้งทำให้ค่ะ
โมแมนลง
ผิวไหม
นี่แหละค่ะพ่อกว่าจะเป็นหนูในแต่ละวัน
ความลับนางฟ้า
ใช่